ครับช่วงสุดท้ายของ Ebiz Insight วันนี้นะครับคุยกันเรื่องค่าแรง สามร้อย บาทนะฮะถามกันทุกครั้งก็มีความเป็นห่วงออกมาทุกครั้งแล้วก็ดูเหมือนว่าสถานการณ์ก็จะแย่ลงเรื่อย
อืม คือมันมันมันถ้าอย่างที่เขาว่าแหละถ้าอยู่ในภาวะเศรษฐกิจที่มันเริ่มฟื้นตัวเป็นขาขึ้นเนี่ยนะฮะมันไอการขึ้นไปมันก็อาจจะโอเคประคับประคองกันไปได้
ๆครับ อืม ครับ
อันนี้สภาพการแหมเราเพิ่งปรับลด จี ดี พี เนี่ย <laughs> ทีนี้ทีนี้เราจะไปคาดหวังว่าแหมจะส่งออกได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อะไรก็หมดหวังไปแล้ว
อืม
สิบห้าเปอร์เซ็นต์
ครับ
ก็ยากแล้วตอนนี้เหลือแปดแล้วมั้งล่าสุดเนี่ยนะ
อืม อ่าสิบให้นะฮะเอาให้ถึงก่อน
เออเพราะนั้นก็ถ้ามองในประเทศโอ้โหก็ยิ่งลำบากใช่ไหมฮะมันก็เลยทำให้มองว่าเอ๊ะภาคการผลิตเขาจะแบกรับไหวไหมถ้าต้นทุนค่าแรงขยับขึ้นจริงๆปีหน้าในขณะที่ขายสินค้าให้ได้ราคาพอมีกำไรก็ยาก
<laughs> ครับ อืม ครับ
เราจะประคับประคองกันไปยังไงแล้วสามร้อยบาทถ้าไปคิดถึงในต่างจังหวัดนี่มันขึ้นมาเยอะนะมันมากกว่า
อืม ครับ
สี่สิบเปอร์เซ็นต์ น่ะ
อืม
มันก็จะเกิดสภาพอย่างที่ทางอาจารย์ทางธุรกิจบัณฑิตเขามองนั่นแหละว่ามันอาจจะเกิดสภาพที่คนงานก็ต้องหลั่งไหลเข้ามาในเมืองเพื่อหางานเพราะว่าต่างจังหวัดนี่จ้างไม่ไหวแล้วสามร้อยสภาพการของต่างจังหวัดเขาก็จะอยู่ในสภาพแบบ
ครับ อืม
อย่างที่ว่าเอาซอร์สบ้างหรือไม่เอาเข้าระบบบ้างเพื่อเลี่ยงที่จะไม่ต้องไปจ่ายสามร้อยบาทเนี่ยแต่นี้มันจะทำยังไงกันล่ะ
ครับ อืม ครับ อืมในส่วนของรายใหญ่เองคุณภูมินทร์ก็บอกว่าอาจจะต้องย้ายกลับเข้ามาใกล้แหล่งโลจิสติกอีกนะฮะก็แทนที่จะกระจายรายได้
อืม อืม มันก็ไม่แออัดยัดทนานกันอยู่ในกทมและปริมณฑลเนี่ยนะฮะอืม
<laughs> ครับ อืมแต่ว่ายังไงก็ตามสามร้อยบาททั่วประเทศเนี่ยรัฐบาลก็คงจะเดินหน้าต่อแน่นอน
คือตอนนี้มันเหมือน มันผูกปมแน่นเข้าไปเรื่อยๆนะผมว่าแล้วก็ยังไม่นับไอ้หมื่นห้าซึ่งถ้าเกิดเขาจะให้ภาคเอกชนขึ้นเหมือนภาครัฐขึ้นมาด้วยเนี่ยโอ้โห
ครับ ครับ อืม
ไม่จืดเหมือนกันนะ
ครับ
อืม
อืมอ่ะก็ต้องคอยดูนะฮะทางอาจารย์เกียรติใช้คำว่าสึนามิทางเศรษฐกิจของผู้ประกอบการเอส
อืมอืมอืม
เอ็ม อี ทั้งหลายเนี่ยนะฮะ
อืม ครับ
จะเอาตัวรอดกันได้อย่างไรนะครับจากคลื่นยักษ์คลื่นนี้นะครับวันนี้หมดเวลาของ Ebiz Insight แล้วนะครับขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านสำหรับการติดตามนะครับวันนี้คุณรัชพลเหล่าวานิชผมผีเกียรติบุญเรืองพร้อมทีมงานลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ